คุณรู้หรือไม่ เกม Counter Strike Global Offensive นั้นทำให้คุณสามารถเข้าใจศาสตร์แห่งการนอนได้อย่างลึกซึ้งกันเลยทีเดียว ถ้าเกิดยังไม่เชื่อก็ดูเลยสิครับ อ่าฮ่าใครมาผมยิงเรียบ อ๋อต้องบรรจุแบบเท่ๆ ใครมาผมยิงเรียบเลย เออ
โอ้ย นี่แน่นี่แน่ปิ้วปิ้ว
Surprise, motherfucker.
เอาไปบ้านผมรวยกระสุน ฮ่าฮ่า
โอ้ยแพ้ปืนสั้น
อ่าฮะจังหวะนี้กระโดดหลบแล้วซ่อนแป๊บหนึ่ง ฮ่าฮ่ารอดักยิงรอดักยิงเย่เออ
โอ้ย
บุกทะลวงมันข้าศึกอ่ะอ้าวเฮ้ยผิดทาง
เอาละนะครับ
ปุ้ง headshot หัวผมเองเนี่ยนะ headshot
โอ้ย
ยูฮูสู่ความมุ่งมั่นอันไกลโพ้น
แผล
เอาเลยลุยให้หมดแม็กอ่าฮ่าเป็นไงล่ะโดนได้ยอดยา
โอ้ย
มาเพื่อนเรามาดวลกันสักนัดนะเออนายชนะ
โอ้ย
เราจะบุกทะลวงข้าศึกเออใครมาสะกิดหลังอือหือยืนเป็นบอยแบนด์กันเลยทีเดียว
จังหวะนี่ต้องค่อยๆเนียนนะครับ นั่นไงครับ นั่นไงครับยิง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 เออ
โอ้ย
Surprise, motherfucker.
เออ อันนี้มันขึ้นได้ไหมเนี่ยอ้าวสงสัยขึ้นไม่ได้ เอ๊ะ ใครมาสะกิดหลังเล่น อ้าวหวัดดีเพื่อน ยูฮูเก็บเรียบ เก็บเรียบ ได้จังหวะแล้วหนีนี่ เออ
โอ้ยไม่ให้หนีอีก
โอ้จังหวะนี้นะครับ เราจะต้องไปดักอยู่ตรงกล่องนะครับ รอยิงคนนะ มันเป็นแผนที่ดีมากเลยครับ
เฮ้ยพอเลิก